สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน FC ทุกท่านค่ะวันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่าย วันที่ 23 มิถุนายน 2567 นะคะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกท่าน คำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน FC ทุกท่านขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะก็คือ การเจาะเด่นวิ่งรูดแต่ละรอบเนาะพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่มัก บ่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางนะคะทุกท่าน เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกัน แต่ว่า FC จะใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนค่ะเรามาดูวันที่22 ก่อนนะคะทุกคน ช่วงนี้นะคะทุกคนนิเคอี จะพูดผิดนะคะทุกคนขอโทษขออภัยฮั่งเส็ง VIP นะคะทุกคนหลุดติดต่อกัน 2 วันแล้วนะคะทุกคนเวลาเข้าก็เข้าหนักจริงๆเด้อพี่น้องเวลาหลุดก็หลุดหนักนะคะทุกท่านค่ะช่วงไหนที่หลุด FC ก็หยุดสัก 3-4 วันก่อนนะคะค่อยมาตามใหม่เด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 22 นะคะจะให้เด่นรอบเช้า 3 และ 9 มา 2 4 1 7 5 นะคะทุกท่าน หลุดพี่น้องเลขเด่นประจำวันมาไหม7มานะคะทุกคนรอบบ่ายใจให้0และ9มา7 3 7 1 8นะคะทุกคนเสียดายมากนะคะทุกคนมาเข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันรอบเช้า 7 3 3 7พี่น้อง เลขเด่นประจำวันมาไหมรอบเลขเด่นประจำวัน7มานะคะทุกคนวันนี้2หลุด7มาทั้งรอบเช้าทั้งรอบบ่ายนะคะทุกคนสำหรับใครที่ชอบเลขเด่นประจำวันก็ถ้าอกหักจากอันนึงก็เอาไปพิจารณาได้นะคะมีวันละ2ตัวเท่านั้นนะคะทุกท่าน มาต่อนะคะวันที่23จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้ใจได้อยู่ที่เลข1และเลข2นะคะทุกท่านรอบเช้า เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ18 15 11 16 14 17 2ค่ะทุกท่าน21 28 25 26 24 27นะคะประมาณนี้นะคะทุกคนเด่นรอบบ่ายอยู่ที่8และ5มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ81 82 86 87 83 89ค่ะพี่น้อง5นะคะ58 51 52 56 57 53พี่น้องคะประมาณนี้นะคะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ12 8 5 18 15 21 28 25นะคะทุกท่าน รอบบ่าย8และ5 8 1 8 2 58 51 52นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายเด้อพี่น้องเด้อสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะสำหรับคู่ตัวเด่นนี้นะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกคน ทีนี้นะคะใจจะให้เลขเด่นประจำวันแล้วใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละ4คู่นะคะท่านชอบก็ตามได้ท่านไม่ชอบก็ผ่านนะคะทุกคนวันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่ประมาณรอบละ2คู่นะคะทุกท่าน เลขเด่นประจำวันนะคะประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลข1และเลข6เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล11นะคะทุกคน1กับ6นี้ FC ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะ มาดูนะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่1และ2นะคะทุกท่านเด่นประจำวันอยู่ที่1และ6นะคะ เป็น1116ค่ะพี่น้องติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคน2ค่ะ21 26ติดคู่เด่น2112นะคะ8กับ5รอบบ่ายและ1กับ6เด่นประจำวันเป็น81 86ติดคู่เด่น8118นะคะทุกท่าน5ค่ะ51 56ติดคู่เด่น5115นะคะพี่น้องมักก็ตามได้ค่ะพี่น้องขาบ่มักกับผ่านใดคือเก่านะคะพี่น้องสถิติมีเขามีหลุดเนาะจ้ะเนาะสำหรับคู่ที่ใจวางไว้ให้ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นนะคะก็แล้วแต่ FC ทุกท่านจะพิจารณาชอบนะคะทุกท่านชอบก็ตามได้ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะทุกท่านขาหรือว่าท่านไหนมีตัวเลขในใจจับใหม่ได้เลยนะคะทุกคนแล้วแต่ความมักความชอบของแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายวันที่ 22 มิถุนายน 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะทุกท่านค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะโชคๆมันๆสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีจ้า